ดังนั้น แม้ว่าตามกฎสากลเราจะมิสามารถในการที่จะตุยบุย ผู้นำประเทศให้ตุยไปได้แต่บังเอิญเศษเหล็กเศษไหลของไข่ F16 มันกระเด็นไปโดนหัวกระบาลของนายกรัฐมนตรีประเทศเขมรพอดีเลยมันก็ช่วยไม่ได้ แล้วก็บังเอิญ เราก็ไม่ได้เจตนาหรอกในการที่จะทำผิดกฎอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็เป็นสุภาพบุรุษนี่แหละ นะ สุภาพบุรุษหัวกระบวยอะไรก็ไม่รู้นะ ปล่อยให้เขายิงก่อนแล้วค่อยตรึงบึ้ง นะ จากนั้นปุ๊บเราก็เป็นสุภาพบุรุษแหละแต่ขณะเดียวกันบางครั้งเราก็โหดเหี้ยม นะทหารชั้นผู้น้อยเราก็โหดเหี้ยมพอสมควรดังนั้นวันนี้นะคะเราขอบอกว่า เศษเหล็กเศษไหลที่กระเด็นออกจากไข่ ของกริปพินเสือกใช้เวลา15วินาทีตะแลงแบ้งไปโดนหัวกระบาลของฮุนเซนแล้วเสือกโดนหัวกระบาลของอิบุลลานีและสะเก็ดเหล็กไหลนั้นกระเด็นไปโดนหัวกระบาลของคุณพี่ มาลี ปรากฏว่า อีห่า ภูมิคุ้มกันต่ำ โดนเศษเหล็กของไข่กริปพินไปนิดเดียว ตุยพร้อมกัน3สวบ